ว่ายน้ำเบาช่างครับวันนี้
ไอ้เหี้ย
โอ้ลึกมากเลย อ้า มามามา ได้ยังนี้ดิ เอา
สวัสดีครับผมพบกับเราพังสมหญิงพังสมโอนะครับวันนี้พาน้องสมหญิงมาเล่นน้ำนะครับ วันนี้มากันสามเชือกนะครับ นี่ครับมีสมหญิงเราแล้วก็น้องน้ำฝน แล้วก็แม่ทองใบนะครับโอ้ฟานดำก็กำลังจะขัดเลยนะครับนี่ โอ้อากาศกำลังดีนะครับวันนี้ เวลาเที่ยงนะครับเนี่ย มาเล่นด้วยกันสามเชือกนะครับ นี่นะครับผมที่น้ำมูลของบ้านศาลานะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผม นี่ครับบรรยากาศยามเที่ยงๆนะครับจะพาน้องมาอาบน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับผม อีอีเยอะ สุดยอดดำ โอ้น้องน้ำฝนเล่นแล้วอ้าวขึ้นพี่สมหญิงเราแล้ว อี อี
มามา มามามานี่
เล่นแล้วครับโอ้เอาที่สบายใจเลยครับวันนี้ ฟานดำขัดเลยครับขัดสามเชือกเลยนะครับ
น้ำลึกครับ
อาน้ำลึกนะครับวันนี้ก็บอกว่าน้ำลึกนะครับ นี่ครับ
มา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  มามามา
น้ำลึก
มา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 
อ๋อน้ำฝนว่ายน้ำนะครับตรงนั้นลึกนะครับเพราะว่าท่วมนะครับตรงนั้น
คนว่ายน้ำครับวันนี้
น้องน้ำฝนไล่ว่ายน้ำเป็นนะครับโอ้สุดยอดเลยนะครับนู่นนู่นนู่น นู่นครับ โอ้แม่ทองใบเราก็สบายหน่อย เออ เออ อ่าพี่ฟานเราก็ขัดได้หลายเชือกนะครับเออขึ้นไปเลยครับ
สามตัวเลยครับวันนี้ขับสามตัวเลย
ขัดสามเชือกเลยนะครับพี่ฟานเราเก่งมากเลยนะครับผม เลี้ยงได้สามเชือกเลยนะครับขึ้นตัวนู้นแล้วก็ไปขึ้นตัวนี้ด้วยนะครับโอ้สุดยอดเลยครับ นี่ครับ โอ้ อ้าวน้องน้ำฝนขึ้นมาแล้วนะครับนี่เหนื่อยแล้วนะครับว่ายเหนื่อยแล้วโอ้อู้ อู้ อู้ มาโชว์หุ่นอยู่ตรงนี้เองครับเนี่ย
เอา
โอ้สุดยอดเลยครับนี่
โอ้ย
โอ้น้องน้ำฝนเรา
ถอยถอย
<coughs> พี่ฟานก็จัดหนักเลยนะครับวันนี้สามเชือกเลยนะครับ เล่นน้ำไปด้วยนะครับขัดไปด้วยนะครับสุดยอดเลยครับขัด ขัดตัวเองด้วยนะครับ นี่ครับบรรยากาศยามเที่ยงๆครับ ของหมู่บ้านศาลานะครับวันนี้ยังมาไม่ครบนะครับนี่ อันนี้มาก่อนเพื่อนเลยนะครับนี่
ถอยถอย ฮัลโหล เยี่ยม
โอ้ สุดยอดครับวันนี้ สุดยอดเลยควานดำเรานะครับ อ่าเดี๋ยวไปขัดเชือกเล็กอีกด้วยนะครับ อืม โอ้ น้องน้ำฝนนะครับ ลูกของพลายเป๊ปซี่นะครับโอ้น่ารักมากครับนู่น ลึกครับตรงนั้นก็ว่ายน้ำเป็นนะครับตรงนั้นสุดยอดเลยครับ นาพี่ฟานว่ายเป็นไปนี่ โอ้โห โอ้ โอ้สามเชือกเลยนะครับเดี๋ยวกระโดดไปเชือกนู่นอีกนะครับเดี๋ยวสุดยอดเลยครับเนี่ย <laughs> ลูกน้องของพันนาหรือจ่าพนมเนี่ย สุดยอดเลยครับ นู่นนอนน้ำฝนเราก็กระโดดขึ้นกระโดดลงนะครับ
ลึกครับตรงนี้ลึก
โอ้สุดยอดเลยพี่ฟานเนี่ย
โอ้ขาไม่ถึงเลยครับ
<laughs> ขาไม่ถึงเลย โอ้
มาคนมาคนมา คน คนมา มามา
นี่ครับ
มา
วันนี้ครับพามาดูน้องช้างอาบน้ำครับสามเชือกนะครับวันนี้
แอบลงแอบลง
แบบเย็นๆแบบสบายๆนะครับโอ้น้องสมหญิงเราก็เล่นแบบสุดยอดเลยนะครับ นี่ครับโอ้แม่ทองใบเราจะนิ่งมากเลยนะครับแม่ทองใบเรา ส่วนน้องน้ำฝนนี่ก็จะเป็นซนหน่อยนะครับ กับ พี่สมหญิงเรานะครับ ดูเหมือนนิสัยจะเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย อย่าอยู่ไม่เป็นสุขเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวก็ไปนี่นะครับเนี่ย แม่ทองใบเรานิ่งมากเลยครับอยู่แช่น้ำสบายเลยครับ เหมือนกับแช่สปาอยู่ในสปาแบบนั้นเลยครับนะ ส่วนสองเชือกนั้นเขาก็โหสุดยอดเลยนะครับ
เป่าเลยเป่าเป่าบนสูงเป่าเป่าเร็วๆเป่า
อืม
เออ
ไอ้เหี้ย
โอ้ ทำยิงเป็นไรครับ
สั่ง สั่งเป่าเนื้อดำ
ฮะ
สั่งสมยิงเป่าเนื้อ
เป่าแล้วเป่า เป่าสูง โอ้ไม่เป่าเลยครับ เป่าเออ
โอ้ยทองใบเออเอาไหมเอา
เป่าแล้วเป่า
เอาทองใบเป่าน้ำหน่อย
เป่าสูง เอาเอ
<coughs> เออ
อ ลองน้ำฝนลูกเป่าไหมนี่
<laughs> โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับวันนี้
สามตัวเลยครับวันนี้
วันนี้สามเชือกเลยครับนี่ปล่อยแบบ ธรรมชาติครับแบบเย็นๆนะครับตรงนั้นลึกนะครับ ประมาณสามเมตรนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่ครับปีฟานเราก็จัดให้นะครับ นี่
เอ๊ะเอาอะไรอยู่
นี่ครับเป็นน้ำมูลของบ้านศาลานะครับผม เอฟ ซี ท่านใดอยากมาอาบน้ำกับช้างก็มาได้นะครับผม โอ้แต่ช่วงนี้คงมาไม่ได้นะครับเพราะว่า <laughs> โควิดนะครับ
เอา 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 เอา
<coughs> อู้ อู้อู้
เออเอาละเป่า เอา เป่าละเป่า เป่า
นี่ครับ โอ้สุดยอดเลย สามเชือกด้วยอยู่ด้วยกันนะครับ นี่ครับผม เย็นสบายเลยครับเนี่ย ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับนี่ มานานแล้วนะครับ โอ้ บรรยากาศนะครับยามเที่ยงเที่ยงนะครับนี่ครับวันนี้ ก็มาปล่อยแบบ เอาเย็นๆกันหน่อยครับนี่ครับ
เอา
เอาที่สบายใจเลยนะครับสามเชือกเนี่ย ทั้งหมดสี่เชือกนะครับ <laughs> อยู่บนอยู่บนคอช้างด้วยนะครับ <laughs>
จับลงจับลง
อ้าวก็มีการแจบอีกนะครับ
ลงลง มุดมุด
นี่ครับผมบรรยากาศยามเที่ยงเที่ยงนะครับ เย็นทั้งคนเย็นทั้งฟานนะครับวันนี้ โอ้สุดยอดเลยครับผม <coughs> นี่ครับผม
เอา อะไรอยู่ มาเถอะมามา มา มา มามา มา นี่ มามา
อืม
มามา
สุดยอดเลยครับผม
เออมา
ก็เมื่อวานก็ได้กินอิ่มนะครับผมทั้งสองเชือกเลยนะครับ ที่ควานเสือควานสิงให้กับ น้องช้างนะครับให้แต่ศพต้นสับปะรดนะครับ ก็ได้กินอิ่มนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับผม ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับฟานเสือกับฟานสิงห์นะครับพ่อของบัวบานนะครับผม
เอา
ที่ไม่ทิ้งชาวช้างตกงานนะครับนี่ ก็ได้กินอิ่มนะครับนี่ก็เป็นตกงานทั้งหมดนะครับอยู่ตรงนี้สามเชือกนะครับ โอ้สองเชือกนะครับมีสมหญิงเราอยู่ในโครงการนะครับ
เอา
นี่ครับก็ได้กินอิ่มนะครับ มีสับปะรดมาให้นะครับหนึ่งคันสิบล้อนะครับ
ยังนิ่งครับทำทำไมนิ่งมากครับ
ฝั่งทองใบนิ่งมากเลยครับเหมือนแช่สปาเลยครับอยู่ในน้ำ นี่สุดยอดมากเลยครับพี่สมโอไอพี่น้องสมหญิงไปถามแล้วนะ ว่ายังไงสบายดีไหมเห็นไหมนี่ ภาพบรรยากาศนะครับ นี่โอ้พี่สมโอหอมแก้มแล้วนั่น พี่สมหญิงเรา นี่หาได้อยู่ยากนะครับสภาพ นี่ครับบรรยากาศแบบนี้นะครับ นี่ครับของหมู่บ้านสลานะครับผม โอ้โหน้องน้ำฝนยกล้อนะครับ สุดยอดเลยครับ <laughs> นู่นครับยกล้อให้ดูนะครับ นี่ น้องสมหญิงเราก็
มาครับมามา
แช่เหมือนกันนะครับ นี่ อ้าวไปฟานเราไปเรื่อยๆเลยครับไปได้สามเชือกเลยกระโดดไปอีกแล้ว อึ๊ย นี่ครับ บรรยากาศยามเที่ยงๆนะครับมาอาบน้ำกันสามเชือก สี่เชือกครับนู่นนะครับตัวเล็กครับนี่ขัดอีกแล้วครับขัดข้างหลังอีกแล้ว เริ่มขัดอีกแล้วนู่นขัดอีกแล้วครับ ขัดให้ ผิวหนังดำดีๆครับผม นี่ครับบรรยากาศนี่อาบน้ำ นะครับผม อืม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะครับเพราะว่าตอน <coughs> ฟานต้นได้เอาเครื่องของฟังสมหญิงกับฟังสมโอไปไลฟ์สดช่วยขายอ้อยชาวช้างตกงานของหมู่บ้านศาลานะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม
มา
อ่า
มามา
วันนี้ก็ได้มาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ นี่
มามา มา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 
<laughs>
มา
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับ จะขึ้นแล้วพี่ฟาน
มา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 
ฟังแล้วนะ จะฮะ
มามา มามา
<laughs>
มามา
จอบเด้บนกี่แต่ไก่เนาะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผม
เอาเลยครับ
ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับเป็นชาวช้างตกงานนะครับของหมู่บ้านศาลานะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับผม ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ นี่ก็ได้ นี่ขัดให้ดูเลยนะครับ นี่สุดยอดมากเลยนะครับพี่ฟานเราครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าขอบคุณมากครับผม